สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับก๊อฟนะครับ SCD Autoseats และก๊อฟอยู่กับเป็นรถ Hyundai Staria Premium สีขาว ภายในเป็นสีดำนะครับ ต้องบอกว่าโจทย์ของครอบครัวนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่ง แต่นั่งกันจริงๆนะครับ แค่ เจ็ด คน แล้วก็ยังมีในส่วนของพื้นที่ในการใช้สอยครับ เก็บของได้เยอะ เก็บของได้ค่อนข้างอเนกประสงค์ ใช้งานอย่างอิสระนะครับ แต่งแบบนี้เลยแนวครอบครัว เดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเขาพาไปดูข้างในกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งจากแถวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นแถวคนขับและแถวข้างคนขับนะครับ จะเป็นในส่วนของเอาเบาะเดิมนะครับ มาเสริมฟองน้ำใหม่ หุ้มหนังใหม่นะครับ เสริมทรงในส่วนของให้นั่งสบายขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถเดิมๆนะครับ เบาะเดิมของรถเนี่ยทำมาครับ ยังไงก็นั่งได้อยู่แล้วแหละ แต่ในวันนี้ลองขับทางไกล เดินทางไกลๆสัก ห้าสิบหกสิบ โล รถตู้แบบนี้ครับ ซื้อมาเพื่อให้คนในครอบครัวนั่งให้เรานั่งสบาย วันนี้เบาะเดิมมันเล็กไซส์เล็กขับทางไกลไม่สบาย ก็เอามาเสริมฟองน้ำหุ้มหนังใหม่ เป็นรายการ เสริมทรงเสริมฟองน้ำหุ้มหนังใหม่เบาะคนขับ แล้วก็ข้างคนขับแบบนี้ เดี๋ยวก๊อฟลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ อ่า ในเรื่องของสรีระครับเบาะเดิมนั่งได้ไหมนั่งได้แหละ แต่ว่าจะเดินทางไกลๆ วันนี้เราซื้อรถตู้มาเพื่อให้มันนั่งสบาย วันนี้เราก็มาทำในส่วนของให้มันนั่งสบายขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆสำหรับครอบครัวที่นั่งสักเจ็ดคน แบบนี้เลย อย่างเบาะคนขับก็จะเสริมเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์อ่าทรงปีกเบาะลองสังเกตเรื่องเบาะ อ่าปีกเบาะรับไหล่รับหลัง ค่อนข้างที่จะพอดีตัว อย่างคนตัวใหญ่ๆนั่ง อย่างก็ร้อยเจ็ดสิบหนักเจ็ดสิบกว่าๆเกือบแปดสิบก็อย่างนี้อ่าไม่ต้องไปนั่งข้างหลัง นั่งเบาะ วี พี แย่งกันนั่ง นั่งสบายกันทุกที่นั่ง แบบนี้ อย่างเบาะคนขับก็เหมือนกัน เสริมทรงเสริมฟองน้ำใหม่ และและรุ่นพรีเมียมเนี่ยมีเท้าแขนมาให้แล้ว ไม่ต้องทำเพิ่ม แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารแถวแถวตอนหลังนะครับ ตั้งแต่แถวสอง สาม สี่อ่าอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับ ว่าคันนี้เก็บสามแถวเก็บแค่เจ็ดที่นั่ง นั่งแค่สามแถว เปิดออกมาแบบนี้เห็นเห็นอยู่มันจะไฟฟ้า auto step นะครับ Staria ตรงรุ่นของเราเลยจากเกาหลีนำเข้ามาเองอ่าข้อดีของตัวนี้คือหน้ากว้าง การเหยียบขึ้นลงรถค่อนข้างเต็มเท้า เหยียบมั่นใจ ผู้ใหญ่เด็กเล็กนะครับ ช่วยเหลือตัวเองได้เลย การขึ้นมานั่งรถก็ทำเป็นทำได้ง่าย อ่ะบันไดไฟฟ้าก็จะเป็นทำให้ขึ้นลงรถได้ง่าย อย่างที่เขากำลังนั่งอยู่ก็จะเป็นเบาะ วี พี ของทางร้านนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์สาม ซีรีส์สามข้อดีของซีรีส์สามคือเอกลักษณ์เขาจะเป็นทรงปีกเบาะใหญ่ มันจะเป็นทรงเหมือน Alphard หัวหมอนก็จะเป็นแม็กกี้เมาส์พวกแม็กกี้เมาส์เนี่ยการใช้งานจริงนะครับ เวลานอนเนี่ยหัวเราจะไม่ตกหมอน นะครับผมคือเดินทางไกลๆไม่ต้องกลัวเมื่อยคอ มั่นใจได้ จะขยับหัวหมอนเข้ามาหน่อย เพื่อบีบเข้ามาหน่อย อ่ามั่นใจได้ว่ามันจะไม่เอียงไม่ไม่โยกไม่ย้วยอะไร ไม่ตกหมอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวไซส์เบาะ ของซีรีส์สามข้อดีคือมันจะรับหลังรับไหล่รับตัวคนตัวใหญ่นั่งหนึ่งร้อยแปดสิบคนสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จะแนะนำเป็นรุ่นซีรีส์สามเป็นต้นไปหรือซีรีส์ห้าอะไรพวกนี้อ่าแต่ถ้าคนตัวเล็กหน่อยก็จะแนะนำเป็นซีรีส์ที่มันต่ำลงมากว่านี้ซีรีส์สองอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะค่อนข้างเหมาะกับคนตัวไซส์เล็กอ่ะอย่างตัวนี้ที่ก๊อฟแนะนำคือซีรีส์สามบ้านนี้คนตัวใหญ่ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานรุ่นนี้จะมีกลไกอย่างเบาะหมุนสามารถกดปลดล็อก ตัวนี้เป็นปลดล็อกหมุนเป็นไฟฟ้ากดปลดล็อกค้างนะครับแล้วก็ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สามวินะครับ อ่ะหมุนแบบนี้เพื่อให้ลงรถหรือหันกลับหลังไปด้านหลังทำได้ง่ายหมุนลงรถอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันก็จะลงได้ง่ายเราไม่ต้องเอี้ยวตัว ข้อดีของพวกกลไกหมุนอาจจะใช้งานง่ายๆแบบนี้ก็ได้และยังมีในส่วนของการปรับไฟฟ้าหกทิศทาง สลักข้างๆครับเดินหน้า ดึงเดินหน้าถอยหลัง หรือจะเป็นการปรับเอนนอนจะเป็นสวิตช์สั่งการข้างๆใช้งานง่ายๆแบบนี้ได้เลยและยังมีในส่วนของพวกออปชันเพิ่มเติมเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวด เบาะหมุนก็สาธิตกันไปแล้วอ่ะข้อดีของเบาะซีรีส์สามก็ประมาณนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังที่จะเป็นเบาะสามตัว ครับผม แล้วก็มาอยู่กับในส่วนของเบาะแถวสี่ บ้านนี้ที่บอกตอนเริ่มเลยว่านั่งกันเจ็ดคน บ้านนี้เอาเบาะแถวสามออกที่เป็นเบาะสองตัวเพื่อให้มีพื้นที่ข้างในเหลือเยอะขึ้นโดยการเอาแถวสาม สองตัวออกแล้วเอาเบาะแถวสี่อะครับมาทำเพิ่มในส่วนของรายการตัดเย็บหุ้มหนังใหม่เสริมทรงเสริมฟองน้ำและยังมีในส่วนของการทำแบ่งเบาะให้เป็นสี่สิบกับหกสิบการใช้งานให้มันอเนกประสงค์ยังไงเดี๋ยวพาไปดูก่อนอ่ะก็คืออย่างตัวเบาะขวาเนี่ยสังเกตนะครับเราแบ่งเบาะกันตัวนี้สี่สิบตัวนี้หกสิบแบ่งเบาะให้มันใช้งานอเนกประสงค์วันนี้มีคนนั่งแค่คนเดียว อยากจะนั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตัวนี้เป็นที่วางของอ่ะให้มันเป็นที่วางของเรียบๆก็ดึงให้มันใช้งานได้อเนกประสงค์จะเป็นวางมืออ่ะหรือจะเป็นวางของหรือจะเป็นคนนั่งก็คืออย่างเมื่อกี้นี้ที่เป็นคนนั่งอ่ะเดี๋ยวนั่งให้ดูโดยการนั่งแค่ตำแหน่งเดียว อ่ะรู้สึกว่านั่งแค่คนเดียวเปลี่ยนกันตัวนี้เอาลงเพื่อจะเป็นที่วางของ แบบนี้เราก็มานั่งข้างหลังโดยมีที่วางของเพิ่มใช้งานให้มันอเนกประสงค์นี่คือรายการ สี่สิบ หกสิบ และยังทำเพิ่มเติมในส่วนของกลไกการปรับเอนนอนให้มันปรับเอนนอนใช้งานได้จริงๆปกติแล้วเบาะมันจะตั้งชันวันนี้เราทำให้มันเอนนอนได้เยอะได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเกือบหนึ่งร้อยหกสิบองศา การนั่งจริงๆก็คือ อยู่ในท่าที่สบายไม่ใช่การนั่งชันแบบปกติอ่ะอันนี้จะเป็นออปชันแนะนำสำหรับคนใช้งานประมาณเจ็ดคนที่บ้านนั่งกันสบายแล้วก็เก็บของได้อย่างอเนกประสงค์อ่ะยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มเติมรายการตกหล่นอีกสองรายการ อันนี้จะเป็นรายการสำหรับ บ้านที่เอาเบาะออกสักแถวหนึ่งให้มันใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ เป็นการเพิ่มจุดล็อกราง ก็คือเราเบาะแถวสามออกไปแล้ว แต่ว่าถ้าจะเอาเบาะแถวสี่ขยับไปข้างหน้าในวันนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยเบาะมันไปได้นะ มันมีรางของมัน แต่ว่ามันจะไม่ล็อก วันนี้บ้านนี้แนะนำเขาไปว่าคือการทำเพิ่มจุดล็อก ก็คือทำให้มันล็อก ทุกๆ step ในส่วนของตัวราง ให้มันใช้งานได้อเนกประสงค์ เราสามารถไปล็อก ตัวแถวเบาะแถวสี่เนี่ยไปสุดแถวเบาะ วี พี หรือแถวสองได้เลย ข้างหลังจะเก็บของ หรือจะเป็นคนนั่งที่จะนั่งสบาย แล้วแต่การใช้งานให้มันอเนกประสงค์ได้เลย อ่า นี่คือรายการเพิ่มจุดล็อกราง แล้วก็ยังมีรายการในส่วนของไฟท้ายเพิ่มระบบ อ่า รายการไฟท้ายเนี่ยอยากให้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของ เวลาใช้งานจริงบนท้องถนนเนี่ย ไฟท้ายเดิมของรถสังเกตได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว หรือจะเป็นไฟถอย อ่า หรือแม้กระทั่งโคมข้างบน ซึ่งมีสองโคมนะ แต่ข้างบนไม่ติด วันนี้เรามาเพิ่มระบบครับ เรื่องความปลอดภัย หนึ่ง โคมบนติด สอง เรื่องของไฟเลี้ยว สังเกตได้ง่าย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตครับ ไฟเลี้ยวขวาหน่อยครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาหน่อยครับ
เลี้ยวขวาฝั่งนู้น เลี้ยวซ้าย
อ่ะเลี้ยวซ้ายก๊อปโทษทีโอเคอ่ะสังเกตเรื่องไฟเลี้ยว เวลามีคนเนี่ยอ่าไปมอเตอร์ไซค์นะครับ ขับตามตูดเรา ถ้าเกิดว่าสัญญาณไฟมันแค่นี้ มองถึงความปลอดภัยสังเกตได้ยาก วันนี้เรามาทำให้มันปลอดภัย ได้ความสวยงามเพิ่มเติมอ่ะ ออกซ้ายขึ้นและโคมบนติดวิ่งขึ้นสังเกตง่ายอย่างชัดเจนอ่ะเดี๋ยวขออีกข้างหนึ่งครับ อ่ะทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ ขึ้นชัดเจนสังเกตง่าย ปลอดภัยแน่นอนครับ ยิ่งตอนกลางคืนเห็นชัดแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวขอไฟฉุกเฉินหน่อยครับ อ่าฉุกเฉินก็จะเป็นทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ วิ่งพร้อมกันอ่าแบบนี้เลย แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นรายการไฟถอยอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็เปิดไฟถอยให้หน่อยครับ ไฟถอยจะวิ่งสีขาวนะครับ จากข้างล่างนะครับ จุดเล็กๆ วันนี้ออกข้างแล้วขึ้นมาเต็มเส้น สว่างจ้าขนาดนี้ ใครเห็นใครก็รู้ว่าเรากำลังถอยรถนะครับ บอกเลยว่าชัดมากๆ โอเคสำหรับรถคันนี้รีวิวครบแล้วครบทุกรายการ ยังไงฝากช่องทางการติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ SCD Autoseats หรือผลงานติดตั้งต่างๆ ก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับ SCD Autoseats เหมือนกัน อยากมาดูงานจริงที่โรงงานที่นี่เลย พระรามสอง บางขุนเทียนซอยสอง แล้วก็ที่รามอินทราสามสิบสี่ครับ และเร็วๆนี้นะครับ อีกสองสัปดาห์ ยี่สิบ นะครับ ถึงวันที่สอง มีนาอ่าเมษา จะมีงานมอเตอร์โชว์นะครับ เข้าไปเจอเราที่งานได้เลยนะครับ โปรโมชั่นและก็การแนะนำสินค้าจากเจ้าที่ฝ่ายขายอย่างเซลล์นะครับ เจ้าของก็ไปก็เข้าไปพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สอบถามกันได้ ยินดีให้คำแนะนำครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ